สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดเฮียKOBBนะครับ รายการที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับผม แล้วก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเว็บที่เป็นระบบออโต้ฝากถอนง่ายโอนไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องรอนานไม่ต้องแจ้งสลิป ผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ มากันที่ฟุตบอลวันนี้นะครับผมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับของรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูโรนะครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A ครับ จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มบ้านเรานะครับผมสวิตเซอร์แลนด์จะพบกับตุรกีนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับผมสองนัดมีหนึ่งคะแนนนะครับ ส่วนตุรกีอยู่อันดับสี่ครับผมสองนัดมีศูนย์คะแนนเลยนะครับ แพ้มารวดสองนัดครับ นัดล่าสุดนะครับผมสวิตเซอร์แลนด์แพ้อิตาลีสามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนตุรกีนะครับผมแพ้เวลส์สองประตูต่อศูนย์นะครับผม มากันที่ Head to Head กันนะครับผมสามนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมชนะไปหนึ่งครับ ตุรกีชนะไปสองครับ นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันแปด นู่นเลยนะครับ ตุรกีชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับผมสองประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมทั้งคู่ไม่มีตัวเจ็บนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่มีตัวเจ็บตัวโดนแบนนะครับผม line up ของสวิตเซอร์แลนด์คร่าวๆนะครับ สามสี่สองหนึ่ง ครับ กองหน้าเป็นเอมโบโลนะครับ เอมโบโลฟอร์มดีมากนะครับผม แล้วก็กาลาโนวิชนะครับผม playmaker เป็นชากิลี่ครับ มิดฟิลด์สี่ตัวนะครับ โรดริเกส ฟูเลอร์นะครับผม กาเนชาก้า แล้วก็เอมบาบูครับ กองหลังเป็นอาคันจิ ฟาเบียนแชร์ แล้วก็เอวาดินะครับผม โกเป็นยานซอมเมอร์นะครับ มากันที่ฝั่งตุรกีครับ ก็ไม่มีตัวเจ็บเหมือนกันนะครับ สี่ห้าหนึ่ง ครับ ยูมาร์นะครับผม มิดฟิลด์ห้าตัวนะครับ อันแดครับ อาญาครับผม โยคุสลูนะครับ คาเวตนะครับ แล้วก็คาฮาโนรูนะครับ แผงหลังเป็นโมเดอร์นะครับ ดิมิลโล โซยุนชู แล้วก็มาลาสครับ โกก็เป็นคาคิชนะครับผม มากันที่สถิติที่น่าสนใจกันนะครับผม ตุรกีนะครับ ห้าจากหกเกมล่าสุดมีประตูเกิดขึ้นต่ำกว่า สองจุดห้า ลูกนะครับ มากันที่คู่นี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปฟอร์มสองนัดนะครับ ผมว่ายังไงสวิตเซอร์แลนด์ก็ดูดีกว่านะครับ ถึงแม้ตัวผู้เล่นนะครับ คาดการณ์ว่ากองหลังน่าจะเหนียวนะครับ แต่สองนัดนี่โดนไปห้าประตูแล้วนะครับ แล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับผม ต่างจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้แย่มากนะครับ เมื่อเทียบกับตุรกี ผมว่าคู่นี้นะครับผม สวิตเซอร์แลนด์น่าจะเฉือนชนะตุรกีไปได้นะครับผม แล้วก็ไปลุ้นอันดับสองกับเวลส์นะครับ ลูกประตูได้เสียนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นอันดับสามที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนตุรกีนะครับ ผมว่านะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ กองหน้ายิงประตูไม่ได้เลยครับ แล้วผมว่านัดนี้นะครับ ตุรกีก็จะยิงประตูไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ สวิสค่อนข้างเหนียวเหมือนกันนะครับ ทั้งแผงกองกลางแล้วก็กองหลังนะครับ เกมเคาน์เตอร์ของสวิสก็น่ากลัวนะครับ อย่างเอมโบโลนะครับ ผม ผมว่าสวิสน่าจะเฉือนชนะตุรกีไปได้ครับ แล้วผมว่าคู่นี้นะครับ น่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับผม มากันที่คู่ถัดมาครับ ในกลุ่ม A เหมือนกันครับ เวลา ห้าทุ่มนะครับ ผม อิตาลีจะพบกับทีมชาติเวลส์นะครับ อิตาลีนะครับตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งนะครับผมสองนัดมีหกคะแนนเต็มนะครับส่วนเวลส์นะครับอยู่อันดับสองครับผมสองนัดมีสี่คะแนนนะครับนัดล่าสุดอิตาลีถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนเวลส์นะครับชนะตุรกีมานะครับผมสองประตูต่อศูนย์ครับมากันที่ head to head ของคู่นี้นะครับคู่นี้เจอกันแค่สองแมตช์เองนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสอง สองพันสาม นู่นเลยครับเป็นอิตาลีชนะไปหนึ่งแล้วก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะไปหนึ่งครับผม มากันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทางอิตาลีนะครับตัวเจ็บนะครับเปเยกินี่ครับมาโคเวลอตติต้องรอเช็คฟิตนะครับอเล็กซานโดฟอเรนซีต้องรอเช็คฟิตนะครับแล้วก็จอร์โจคีเลนี่ครับต้องรอเช็คฟิตเช่นกันนะครับเพราะว่านัดที่แล้วมีปัญหาอาการบาดเจ็บต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับผม มากันที่ line up ของทางอิตาลีนะครับ สี่ สาม สาม ครับน่าจะใช้ชุดเดิมเลยนะครับผมฟอร์มดีมากนะครับชุดนี้อิตาลี กองหน้าเป็นอิโมมิเล่ครับผมสองข้างเป็นอินซิเย่กับเบราดี้นะครับแผงมิดฟิลด์นะครับเป็นบาเรล่าจอร์จินโยแล้วก็โลกาเตลลี่นะครับโลกาเตลลี่นัดที่แล้วยิงไปสองประตูนะครับผม แผงหลังนะครับผมสปินนาโซล่านะครับผมอาเชบี้นะครับโบนุชชีแล้วก็โลเรนโซครับโกเป็นดอนารุมมานะครับ ฝั่งเวลนะครับไม่มีตัวเจ็บนะครับผม line up คร่าวๆของทางเวลนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับกองหน้าเป็นมอนะครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวนะครับเป็นแกเรตเบลครับอารอนเรมซี่แล้วก็แดเนียลเจมส์นะครับแผงรุกของเวลดีมากนะครับผมณตอนนี้มิดฟิลด์ตัวกลางสองตัวครับเป็นโมเรลคู่กับโจวาเลนนะครับแผงหลังครับเป็นโรเบิร์ตครับมา แผงหลังครับเป็นโรเบิร์ตแมปแฮมครับผมรอดอนแล้วก็เบนเดวิสครับโกก็เป็นหวานนะครับผม มากันที่สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้นะครับอิตาลีนะครับชนะมาแล้วนะครับสิบสองนัดติดครับผมสถิติถัดมาครับอิตาลีนะครับยิงอย่างต่ำสองประตูนะครับสิบสองนัดติดที่ชนะมานะครับ สถิติถัดมาครับอิตาลีนะครับสิบจากสิบเอ็ดเกมนะครับมีประตูเกิดขึ้นมากกว่า สองจุดห้า ลูกครับ สถิติถัดมาครับผม เวลนะครับผมหกเกมล่าสุดมีประตูเกิดขึ้นต่ำกว่า สองจุดห้า ลูกครับ สถิติถัดมาครับอิตาลีนะครับห้าจากหกเกมล่าสุดพวกเขาเก็บ clean sheet ได้ครับผม แล้วสถิติถัดมานะครับเวลก็ดีเหมือนกันนะครับผมเจ็ดเกมล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ครับผมแต่ผมว่านัดนี้นะครับพวกเขาจะต้องพวกเขาน่าจะแพ้อิตาลีนะครับผมอิตาลีตอนนี้ฟอร์มดีมากนะครับสองเกมที่ผ่านมา สองเกมพิสองเกมที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าอิตาลีโหดแค่ไหนนะครับ clean sheet ด้วยนะครับผมแล้วก็ สามศูนย์ ทั้งสองประตูนะครับผมผมว่านัดนี้นะครับน่าจะชนะเวลไปได้นะครับแต่ผมว่าคู่นี้นะครับแผงตัวรุกของเวลก็ดีนะครับเวลก็น่าจะยิงประตูอิตาลีได้นะครับในคู่นี้ผมว่าคู่นี้นะครับอิตาลีน่าจะชนะไปได้ครับอย่างน้อยๆมีหนึ่งเม็ดนะครับแล้วก็รอลุ้นเม็ดสองครับแล้วผมว่าคู่นี้ อย่างน้อยๆมีหนึ่งเม็ดนะครับแล้วก็รอเม็ดสองนะครับแล้วผมว่าคู่นี้นะครับน่าจะยิงกันเยอะด้วยนะครับฝั่งเวลก็มีเบลอารอนแรมซี่นะครับแดเนียลเจมส์ที่เร็วๆนะครับ ฝั่งอิตาลีนี่ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับผมว่าคู่นี้นะครับมันแน่นอนครับผมผมว่าไม่จบด้วยผลเสมอแน่นอนครับอิตาลีน่าจะชนะไปได้แล้วก็ติดสูงไปเลยนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับถ้ายังไงนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าอยากติดตามกันหรือพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์ด้านล่างหรือเข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะครับผมจะโพสต์ไว้ทุกวันนะครับผม ยังไงนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วคืนนี้มาลุ้นกันนะครับสวัสดีครับ